ตั้งแต่โลกอุบัติขึ้นมา
แต่องค์แรกของมหาจักรวาลอ่ะชื่อนามว่าสมเด็จพุทธสิกขีที่หนึ่ง ทศพลเป็นองค์แรกเลยพุทธสิกขีมีสามองค์องค์นี้เป็นองค์แรกเลยที่เป็นกายมนุษย์เกิดขึ้น นะองค์เนี้ยเป็นกายมนุษย์เขาเรียกสมเด็จพุทธสิกขี แต่ว่า เนี่ยมาอีกแล้วนะเศษสัตว์นรกเนี่ยมันมากันประจำมาเบื่อจะตาย
เขาว่าไง
อ่ะรับบล็อกทิ้งไปอืมเนี่ยเศษสัตว์นรกมากัน
เพอเจอร์ทำไมเขานับเคสี่องค์ครับ
อืม เขานับแค่สี่ก็เพราะว่าเป็นเป็นมหาภัทรกัปไงมีห้าองค์ภัทรกัปหนึ่งภัทรกัปก็คือกัปที่สมบูรณ์
แค่
กัปที่สมบูรณ์ในโลกนี้ มีมีมีอยู่ห้าองค์
กลับแปลว่าอะไรบอกก่อน
กัปก็คือกัปที่สมบูรณ์ด้วยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือกัปที่สมบูรณ์ด้วยบารมีของพระพุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ในโลก
ที่เขาพูดกันนะนะหลายกับหลายกันนะนะ
ใช่เพราะแต่ละกัปกัปเนี่ยจะมีบางกัปเนี่ย มีพระพุทธเจ้าแค่สององค์บางกัปโผล่แค่องค์เดียวก็มี
กับกับนี่คือโลกแตกหนึ่งครั้งว่ะ
เวลาแบบนาน ใช่โลกแตกหนึ่งครั้ง
อ๋อ
แต่จริงๆบางทีโลกแตกสิบครั้งก็ยังไม่มีพระพุทธเจ้ามาก็ยังมีเลยบางบางรุ่นนะมีมีแค่องค์เดียวก็มี
เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเหรอ
คือ ที่มาก็เป็นมหาธันดรกัปก็จะเป็นแบบช่วงที่ไม่มีไม่มีพระสัมมาสัมพุทธก็จะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า
โอว่านะสิ่งที่ท็อปเล่าอ่ะบางทีมันเป็นเรื่องที่เขาไม่เคยรู้เรื่องกันไง
มัน มันไกลไง มันไกลพระ
เขาไม่เคยรู้เรื่องกัน
พระปัจเจกพุทธเจ้าก็เจ้าของคาถานะพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ
พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหา
พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มีเตภาวุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสา
มิเตภ วติพุทธมหาอุนะโมพุทธายาเวรทโยระโคนายัง เวรทสีเวรทสาเวรทิโยพุทธสาภามานีมามาพุทธสวาหงสมติชามิเพ่งเพ่งพาพา
มามาพุทธสัสวาโหมสมติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเรองค์เนี้ยชื่อว่า
บอกว่าอะไรนะ
องค์นี้สมเด็จพุทธสิกขีนะ
พระเทวทัต ลงมาเกิดเป็นพระปัจเจกเหรอครับผมดู
ไม่ไม่ได้ลงมาเกิดขึ้นขึ้นมาจากนรกขึ้นมาจากนรกเพราะว่า
ที่พระบอก
ตลอดเวลาที่ที่องค์สมณโคดมเกิดอ่ะกับพระพระองค์องค์พระเทวทัตตลอดเวลาพระเทวทัตก็ดำรงอยู่ในศีลนะไม่ใช่ไม่ดำรงแต่ว่าด้วยว่าท่านมีบุพกรรมอาฆาตต่อกันในอดีต คือพระเทวทัตก็ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วมีคำว่าเอวังโหตุจงสำเร็จเถิด เอวังโหตุเข้าใจเอวังโหตุไหม
อืม
เอวังโหตุจงสำเร็จเถิดแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ไม่เข้าใจไงไอคนไอคนที่แบบว่าไม่ได้ศึกษาพุทธท่องแท้ก็ไม่รู้เรื่องไง พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยเอาตรงๆนะมีหลายแสนองค์นะเอามา คนเนี่ยก็อยากรู้ว่าพระพุทธเจ้า